สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมาหนองปลาผือ หิมปลาครับ แต่ว่ามื้อนี้สิบ่ได้มาใส่เบ็ดเด้พี่น้องสิมาหาดักหนู ดักหนูน้ำ ดักหนูน้ำเขาเอิ้นดักหนูดักนกตามภาษาแบบบ้านๆเฮานี่แหละพี่น้องวิธีแบบบ้านๆเฮา ก็เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องหาดักหนูน้ำด้วยกับเหล็กนะครับพี่น้อง ว่าสิมีหนูน้ำ ถือกับเฮาบ่ ก็ นี่แหละครับผมเป็นวิธีบ้านๆอีกอย่างหนึ่งจริงๆเนี่ย ถ้า ปลาจังซี่นะพี่น้องเนี่ยดักนกก็ถือดีได้พี่น้องแต่ว่ามัน ดักให้พี่น้องเบิ่งนำบ่ได้นะนกส่วนใหญ่ก็มันสิเป็นสัตว์คุ้มครองซะหลายสัตว์สงวนซะหลายก็ เกือบๆ 90% นะครับพี่น้องก็ เฮาก็บ่ฮู้ว่านกหยังแน่ <laughs> ก็เลยหลีกเลี่ยงการดักนกครับพี่น้องมาดักหนูกันดีกว่า ไปครับผมสิพาไปดักว่าดักวิธีใดดักหนูน้ำดูน้ำปลาผือ ไปครับผมลุยกันครับ นี่ครับผมมันเป็นปลาผือแนวนี้ หนูน้ำมองนี่เป็นตามีหนูแลนครับเดี๋ยวเฮาสิดักไว้นี่นำ นี่ครับผมปลาผือนี่เลย เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ก่อนครับ ใส่บักหอยนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิเอาห้ำโรยอีกเทื่อนึง บัวบูปลานี่บ่แม่นกินแบบบ้านๆนี่ ไม้ดักหนูมันบ่ค่อยมีครับพี่น้องหนูหายาก จะ เอาต้องใส่ดักหนูน้ำหนูหยังเอา คันมีอาจสิพอได้กินครับพี่น้อง ก็เป็นวิธีหาอยู่หากินเนาะ นำเสนอให้พี่น้องได้เห็นนำกันเนาะพี่น้อง จักสิมานบ่มานน่ะเด้อ นี่แหละครับผม เรียบร้อยครับครั้งแรก ยังเอาได้พี่น้องตอนมาพอ เป็นตะคืออยู่ ทาง คว้างน้ำพี่น้อง เห็ดคว้างน้ำ หนูนกก็มาเบิดเลยพี่น้อง แล้วแต่ว่า <laughs> สิหยังสิผ่าน คือบ่เป็นตามีหนูพี่น้อง <laughs> บ่มีฮอยกัดหญ้าเลย บ่เห็นฮอยกัดหญ้าเลย มีบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย ปกติต้องมีฮอยกัดหญ้านะ นี่บ่มีเลย หาอยู่หากินเฮาได้หยังก็เอานะพี่น้อง <laughs> ขอให้มันมาถืกโลด ขอแต่ว่าเพิ่นมาถืก อ่ะ เรียบร้อยครับ ครับผมดักไว้นำหญ้านี่ละ มีหนูบ่ล่ะพี่น้อง บ่เป็นตามีหนูแท้ มันคือบ่มีฮอยกัด <laughs> ปกติมันสิมีฮอยกัดหญ้าเด้พี่น้อง ฮอยกัดหญ้ากัดหยัง กัดผืนนะ อ่ะ ลองเบิ่งพี่น้องว่าสิได้หยังเนาะ <laughs> สิมีหนูมาตำบ่ อย่างที่บอก ลางเทื่อมันก็อิหยังมาถืกเบิดเด้ครับพี่น้อง ผ่านมาถืกเบิดเลย ขอให้ผ่านมา <laughs> ขอให้ผ่านถืกเลย ปล่อยครับ วางไว้กลางๆนี่เลยพี่น้อง มีหยังมากินบ่ <laughs> มีหนูบ่ มีหนูหยังมาบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> เนี่ยครับผมใส่ไว้นำป่าหม่องเขาเจ้าย่ำนี่แหละ มีหยังมากินบ่ ไป มีหนูบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย มันจะถืกหยังน้อพี่น้องบัดนี้ <laughs> พี่น้องว่ามันจะถืกหยัง พี่น้อง ดักหนูเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจั่งถามมาเบิ่งผลงานกันครับ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับ มื้อละมื้ออื่นเช้าพุ้นละครับ จั่งตามมาลุ้นกันครับ พี่น้องสวัสดีตอนเช้านะครับ พี่น้องเช้าๆ ก็ตะเว็นขึ้นแล้วครับ 6 โมงกว่าละ <laughs> มาเลาะเบิ่งหนูนะครับ พี่น้องมาเลาะเบิ่งหนูที่เฮาใส่ไว้เมื่อวาน ผมใส่ไว้เก้าหลังมั้งครับ บ่พอ 10 หลัง เอามา <laughs> ว่าแม่นเอามา 10 หลัง เอามาเก้าหลัง เบิ่งกันครับ สิได้หนูปิ้งบ่ กะดักหนูน้อยหนูน้ำเนาะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ไม้เฮากะใส่นำป่าผือสิเลย นำเลาะข้างๆ ไป หนูน้ำหนูไอ้นี่ สิมีบ่นำป่าผือ เป็นหนูน้อยนะครับ เป็นพวกหนูน้ำแบบที่มันอาศัยหากินนำน้ำนะ คืออยากกินปิ้งหนูนะครับ พี่น้อง <coughs> นี่ครับผม หลายคนเพิ่นก็ว่า หากิน <laughs> หากินบ่หมาน ผมหากิน ผมบ่ได้ใส่หลายเด้อครับพี่น้อง ผมอยากผมก็จั่งมาหากินเนาะ ก็ใส่พอได้อยู่ได้กินนะครับ เป็นวิธีแบบบ้านๆ เฮา ผมบ่ได้หาขายเนาะ ได้พอกินก็กลับบ้านครับพี่น้อง ใส่ซ้ำนี่แหละครับ ใส่เก้าหลังเด้อ คันมันมีหนูมันก็ถืกครับพี่น้อง นอกจากวันสิบ่มี <laughs> เบิ่งกัน เป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง โอ้ นั่นครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ โดนแล้วครับ โดนแล้ว ถืกแล้ว ถืกแล้ว มันมีหนูก็ถืกนะ หาอยู่หากินเฮานี่ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้พี่น้อง นี่แหละครับ หนูน้ำตัวบ่ใหญ่เด้ ก็สิเป็นพุ่นละ รุ่นหนูท้องขาว ตระกูลเดียวกันนะครับผม แต่มันหากินนำน้ำ นี่ ก็เลยเอิ้นหนูน้ำ ปิ้งมันคือหยังนี่เด้ครับ โตแล้วพี่น้อง โอ้ วิธีการดักหนูน้ำเฮาได้การ โอ้ หลังนี่ก็โดนครับ โดน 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 โดนครับพี่น้อง เห็นบ่ครับนะ เอ้ย นี่ครับ กะสิโตประมาณนี้แหละครับผม โตบ่ใหญ่ ปิ้งมันคือหยังเด้ครับนี่ โดนอีกแล้ว นี่ครับพี่น้อง ปลาผือ <laughs> ปลาหลายอยู่ครับพี่น้องนี่ หนองนี่ก็ได้ หนองหิมป่าเนาะ หลังนี้ก็โดนครับผม แมงจ๋อ แมงจ๋อ หลังนี้ก็โดนครับ นี่ครับผม อู้ โดนมาอีกแล้วครับ ตัวนี้ก็ตัวตึงอยู่นะครับพี่น้อง ตัวตึงอยู่ เพิ่นนี่น่าจะเป็นหำโทนครับ แม่นบ่ แม่นอยู่ครับ เอาผมใหญ่สุดมันซ้ำนี่ล่ะ นะครับผม หนูน้ำเฮา โอ้ เดี๋ยวสิได้ปิ้งอยู่ดอกพี่น้อง ดอนนี่ใส่ไว้สามหลังพี่น้อง มันเป็นดอนน้อยๆ อยู่เด้เนี่ย มันมีเนินดิน มีเนินดิน ไปครับผม แต้มที่สามแล้ว โอ้ หลังนั้นลั่นพี่น้อง ย่านบ่ถืกอยู่ บ่เห็นหนู พลาดเป้าได้เนี่ย นะครับผม พลาดเป้า พลาดเป้า นี่ ตีลังกาปองลองเลย หนูบ่มีครับ พลาดเป้าจนได้ นี่ครับผม พลาดเป้า มีดอนเนินดินมันจัง หนูจังมาได้ครับพี่น้อง ใส่ไว้กลางเดิ่นนี่บ่ถืก <laughs> บ่มีหนูมาฮอดครับพี่น้อง กลางเดิ่นเลย นั่งเงียบครับ กลางเดิ่นนี่หนูมาบ่ฮอดบ่ จังได๋ <laughs> โอ้ย สิถืกแต่หม่องนั้นบ่ไหวเด้นี่ นำหมู่นี่บ่ถืกเลย ถ้าดอนมันมีอยู่ซ้ำนั่นเนาะ นี่ยังคือเก่าครับ บ่ลั่น โอ้ เหลืออีกสามหลังครับพี่น้อง หกหลัง เฮาได้มาแล้วสามตัว โอ้ เรียบร้อยแล้วครับ หลังนั้น ขาวๆ นั่นเห็นแล้ว อุ้ย นี่ครับผม ซ้ำสิอยู่สิกินนะครับ ได้การอยู่ คันมีหนูนี่ ปองงองนี่ครับผม ปองงองแล้วนี่ ปองงองแล้วพี่น้อง ปองงองแล้ว เฮ้ย ตัวงามอยู่เด้ นี่แหละครับผม หนูปิ้งมันแซ่บๆ เลยครับ อยากก็พอได้กินอยู่ครับ อยากก็จังมาหาใส่กินนะครับพี่น้องนี่ บ่ต้องใส่หลายดอก คันมันมีหนูพอได้กินอยู่ <laughs> นี่แหละครับผม หาอยู่หากิน กันฮู้จักวิธีหากินกะพอได้อยู่ได้กินอยู่เด้อครับ อยู่นำอีสานบ้านนอกเฮา โอ้ หลังนั้นคือสิบ่ถืกดอกครับ เลี้ยวไป <laughs> นั่น แม่นอีหลี นั่นยังคือเก่า บางเทื่อมันอยู่น้ำอันนี้หลาย มันมายาก มันบ่มาครับหนู <laughs> คันมีดอนจักหน่อยในการนี่คือหม่องนั้น นี่ครับผม อันนี้ยังคือเก่าครับ นะครับ มันมีดอนแต่อยู่แจทางพุ้นน่ะ แจทางพุ้นน่ะ แจเดียวเป็นดอนหน่อยๆ มีดินนำ หนูมันมาได้ ส่วนใหญ่หล่อนเห็นสิเป็นน้ำเลย นะครับผม เป็นตาเอาลอบมาสุบอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามัน อย่างที่บอกแล้วเนาะ เจ้ามายำ <laughs> เจ้าสิเหยียบ ควายก็มีครับ เลาะนี่ หลังสุดท้ายแล้วเป็นจังไดครับ โอ้ เอาคือกันล่ะครับผม นี่ครับผม หลังสุดท้ายก็เรียบร้อยครับ นี่ เรียบร้อย ครับ หนูน้ำสวยๆครับ ปิดจ็อบ ห้าโตครับผม ห้าโต ใส่ไปเก้าหลังนี่ครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันครับ บัดนี้ นี่ครับพี่น้อง พลาดจักหลัง พลาดสาม พลาดสามเนาะครับ แล้วก็นี่ครับผม โดนไปห้าหลังเลย ไม่พลาด <laughs> ไม่พลาดสาม พลาดสี่เนาะ มันเก้าหลังนี่ครับผม ไอ้ที่โดนไป ก็ได้การอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ นี่ครับผม อยากก็จังมาหาใส่กิน หนูน้ำนี่ครับพี่น้อง คันไผมีเนี่ย กับเหล็กจังซี่เอาไปดักได้นะครับพี่น้อง ดักวิธีแบบว่างๆไปนำผือหรือว่าเฮ็ดคลองเนี่ยมันได้พอได้กินครับพี่น้องเนี่ย คันเฮาหาอยู่หากินแบบบ่ต้องหาหลวงหาหลายนี่ คันใส่ได้หลายนี่ก็ได้หลายอยู่เด้ครับพี่น้อง ใส่แค่พอกินพอ อ่ะ มื้อหน้าจังสิพาไปใส่หนองใหม่ลองเบิ่ง นี่ครับพี่น้อง ผลงานเฮา ได้การอยู่ครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ กะมื้อนี้พาพี่น้องมาใส่หนูเนาะครับ ใส่หนูกะใส่นำป่าผือ นำผือกะเฮ็ดเอาหญ้าว่างเอาหยังให้มันเป็นคลองๆเนี่ย ให้หนูมันแล่นนะครับพี่น้อง กะใส่บักหอย ใส่บักหอยกับห้ำครับ บักหอยสดนี่แหละ กะห้ำโรยจักหน่อย พอหอมๆ <laughs> นี่แหละครับผม เป็นการหาอยู่หากินนะครับ แบบบ้านๆเฮา ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ ยังบ่พลาดคลิปครับผม คลิปต่อไปสิมีหยังกะถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ